สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เส้นทางรักสุดน่าอิจฉา เปิดเส้นทางรักหวานซุปตาชมพู่น็อตสุดน่าอิจฉา แต่ง เจ็ด ปี มีลูก สาม คน เปิดเส้นทางรักหวานซุปตาชมพู่อารยา กับสามีหนุ่มนักธุรกิจหมื่นล้าน น๊อตวิศรุตสุดน่าอิจฉา แต่ง เจ็ด ปี มีลูก สาม คน เป็นอีกหนึ่งครอบครัวอบอุ่นที่หลายคนอิจฉาสำหรับครอบครัวของนางเอกซุปตาตัวแม่ ชมพู่อารยากับสามีหนุ่ม น๊อตวิศรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์นักธุรกิจหมื่นล้าน เจ้าของโรงงานไฟฟ้า ผู้ผลิตหลอดไฟฟ้า ซึ่งปัจจุบันทั้งคู่มีลูกน่ารักถึง สาม คน คือลูกฝาแฝด น้องสายฟ้าน้องพายุ และลูกสาวคนเล็ก น้องแอบิเกล สำหรับเส้นทางความรักของชมพู่อารยาและสามีหนุ่มน๊อตวิศรุตเริ่มต้นจากการแนะนำของหวานเจี๊ยบผู้จัดการส่วนตัวของชมพู่ โดยหวานเจี๊ยบได้นำรูปของชมพู่ให้น๊อตดูทำให้ฝ่ายชายสนใจ และหาประวัติผลงานของนางเอกสาวใน Google และ YouTube ขณะเดียวกันหวานเจี๊ยบก็ได้พูดแนะนำน๊อตให้ชมพู่ฟัง ก่อนที่น๊อตได้โทรหาชมพู่ หลังจากได้เบอร์มาจากหวานเจี๊ยบ แต่พอรู้ว่าเป็นน๊อตชมพู่ก็วางสาย เพราะคิดว่ายังไม่ทันรู้จักตัวจริงกันเลย จะคุยยังไง จนกระทั่งทั้งคู่ได้มีโอกาสเจอกันในงานเลี้ยงวันเกิดของเพื่อน จึงได้เริ่มต้นคุยกัน และเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์ หลังจากที่คบหาดูใจกันได้ หก ปี วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองห้าห้าเจ็ด น๊อตได้คุกเข่า ขอชมพู่แต่งงาน ด้วยแหวนเพชรเม็ดโตกว่า เจ็ด กะรัต ซึ่งฝ่ายชายได้เนรมิตบ้านตัวเองให้เป็นสถานที่ขอแต่งงาน มีทั้งพลุหิมะสุดอลังการ ค่าใช้จ่ายสูงหลักล้านเลยทีเดียว ขณะที่ชมพู่ร่ำไห้ด้วยความประทับใจ ต่อมาชมพู่น๊อตได้เข้าสู่พิธีแต่งงานเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองห้าห้าแปด ที่โรงแรมพลาซ่าแอทธินี แบงคอก เดอะรอยัลเมริเดียน ซึ่งถือเป็นงานระดับประเทศจริงๆ ทั้งสินสอดทองมั่น และความอลังการของแขกและตัวงาน ซึ่งในส่วนของสินสอดทองมั่นต้องใช้รถเบนซ์ สิบห้า คัน ขนสินสอด หนึ่งร้อยแปด ล้าน โดยเจ้าบ่าวน๊อตวิศรุตได้เปิดใจในงานแต่งว่า หลังจากนี้ชีวิตจะเปลี่ยนไปเยอะ ถูกจับตามองมากขึ้น ต้องดูแลตัวเองให้ดี ภรรยามีคุณค่าที่ดีต่อจิตใจที่สุดแล้ว การที่ชมพู่ทำให้เราจากคนที่มองข้ามอะไรหลายอย่าง ต้องหันใส่ใจอะไรที่เป็นเรื่องเล็กๆ แม้ว่าเราทำงานใหญ่โตก็ตาม ชมพู่ทำให้เราเปลี่ยนไปเป็นคนที่ดีขึ้น การมีชมพู่ทำให้ชีวิตสมบูรณ์แบบที่สุด ขณะที่ซุปตาสาวชมพู่อารยาได้ระบุว่า เราเริ่มต้นจากดูเขาก่อน สกรีนคุณสมบัติว่าครบไหม ทำความเข้าใจกัน มีทั้งสิ่งที่เขายอมลดและเรายอมลด ทำให้เราก้าวไปได้ไกล โดยที่มีเขาอยู่ข้างๆ และตลอดเวลาที่ผ่านมานั้น ชมพู่ก็ได้ออกมาอัปเดตเรื่องรักหวานๆ กับสามีตามโอกาสสำคัญ ก่อนที่จะมีโซ่ทองคล้องใจเป็นสองลูกชายฝาแฝด น้องสายฟ้าน้องพายุ เกิดเมื่อวันที่ หก กันยายน สองห้าหกศูนย์ และมีลูกสาวคนเล็ก น้องแอบิเกล เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองห้าหกห้า ทั้งคู่ก็ถือเป็นคู่รักแบบอย่างที่หลายคนชอบมาก ทั้งความเรียบง่ายและการเลี้ยงลูกที่คนส่วนใหญ่บอกว่าดีและมีคุณภาพอีกด้วย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ